วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาพักกันแบบ hotel แบบญี่ปุ่นเลยนะครับกันว่าในประเทศไทยเนี่ย ไอห้องพักลักษณะแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในโรงแรมที่พักนะครับ ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อที่พัก
ออร่า
ORA นะครับ
ที่พักก็เป็นแบบตึกแถวห้องเดียวนะครับ แล้วก็มาซอยห้องพักแล้วก็มี sleep box แต่ละห้องประมาณหกเตียงนะครับด้วยกัน การเข้าพักครั้งนี้มันก็เป็นการอยากทดลองอะไรใหม่ๆสักครั้งหนึ่งดูนะครับ ว่าการพักที่ใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆมันจะทำให้ความรู้สึกความคิดเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า
มีที่ให้ผมเก็บของไหมเอ่ย
มีล็อกเกอร์ค่ะอยู่ในห้อง จะสูงนิดนึงนะคะชั้นสี่
ครับ คนพาขึ้นมาเหนื่อยก่อน ถ้าลูกค้ามาห้าคนนี่ ได้สักพันแคลอรี่
ไม่ได้เลยค่ะ ห้องน้ำจะเป็นด้านนอกนะคะสองห้องนี้
ครับ
ประตูตัวนี้กับตัวด้านล่างคือเปิดเข้าเหมือนกันนะคะพอดีอีกสักพักประตูด้านล่างมันจะล็อก
อ่าฮะ
คือแตะก่อนค่ะ
อ่าฮะ
ให้ขึ้นสองตัวเลข แล้วก็คีย์การ์ดตัวสีชมพูค่ะ แตะตรงนี้ เปิดได้เลย
โอเคครับ ที่นอนที่ซุกหัวนอนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แค่เข้ามานอนเฉยๆ พรุ่งนี้ก็ไปทำงานต่อนะครับ แต่ก็จะอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับ ผมเลือกเตียงล่างเพราะว่าขี้เกียจปีนขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมีที่เก็บของ เอ เอฟ เฮ้ย ซี เอฟ นะ ก็จะมีช่องให้เราเก็บของได้ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนงห้องน้ำกันนะครับ แต่อันดับแรกคือแอร์เปิดยังไง มันไม่มีรีโมท เฮ้ย มันจะปิดนี่หว่า มันจะมีช่วงปิด โอ้ ถึงหกโมงเย็นเหรอ โอเค เข้าใจละ ไม่ใช่ว่ามันปิดนะ มันไม่ให้นอนในช่วงเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องอาบตรงนี้เลยนะครับ ส้วม ตรงนี้ มาดูอีกห้องหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบที่แยกออกมานิดหนึ่ง แต่ก็เปียกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แบ่งโซนเปียกโซนแห้ง โอเคนะครับ ใช้งานได้ สะอาด
และแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไมค์ขึ้นมาพูดดีกว่า ผมต้องพูดเบาๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในห้องที่พักเนี่ยมันเป็นห้องพักแบบรวมนะครับ แต่ว่าแยกด้วย กล่อง sleep box แต่ละกล่องนะครับ ซึ่ง เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำมานะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ผมมี แชมพูสระผมมี สบู่อาบน้ำให้นะครับ ส่วนยาสีฟันหรืออะไรนี่ต้อง ยาสีฟันแปรงสีฟันนี่ต้องนำมาเองนะครับ แต่ไม่มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ ถ้าจะ อยากใช้เนี่ยจะต้อง เช่าเอานะครับ น่าจะยี่สิบบาทมั้ง แต่ผมเนี่ย มีผ้าขาวม้าเห็นไหมครับ มีผ้าขาวม้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าปกติใช้แต่ผ้าขาวม้าอยู่แล้วนะครับ ก็เลยโชคดีไปไม่ต้องเสียเงินยี่สิบบาทนะครับ มาดูใน ในกล่องนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง มาดูนะครับ ในกล่องนี้เนี่ยอย่างแรกนะครับที่ได้ที่มีเขาให้มานะครับ เพื่ออำนวย
คือนี่ครับ
ปลั๊กเสียบแต่ให้มาแค่หนึ่ง หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟ เอาไว้ปิดเปิดไฟตัวข้างบนนะครับ มี ตัวราวตากผ้านะครับ แล้วก็มีผ้าห่มให้นะครับ มีผ้าห่มให้ มีผ้าห่มก็เท่านี้นะครับ มีเท่านี้ ส่วนความกว้างนะครับ ที่ผมลอง ลองวัดวัดดูนะครับ ลองวัดแบบคร่าวๆ จากซ้าย ไปขวาเนี่ย มันจะกว้างประมาณหนึ่งเมตร จากล่างขึ้นบนสุดนะครับ ก็หนึ่งเมตรนะครับ ส่วนความยาวของ ของช่อง ความยาวของเตียงเนี่ย ก็จะ จากนี้ไปนี่นะครับ ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ ซึ่งก็ถือว่า นอนสบายไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ผมสูง ร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่สเปซอีกนะครับ คนที่สูงสักร้อยแปดสิบนี่น่าจะได้ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ อ่ะ ถ้าสูงร้อยแปดสิบเนี่ยได้แน่นอน แต่ถ้าเกิด สูงประมาณร้อยเก้าสิบเนี่ยเริ่มลำบากแล้วนะครับ เริ่มลำบากขาก็จะเลยด้วยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่สูงไม่เกินร้อยแปดสิบแล้วกันผมว่า แต่ว่าพื้นที่ในการนอนเนี่ยผมว่าโอเคนะ เมตรหนึ่งเนี่ย ใช้พื้นที่นอนได้สบายสบายนะครับ คราวนี้ก็ สำหรับพื้นที่ในกล่องก็โอเคนะ อ่ะมีมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเอาไว้ใช้เลื่อนนะครับ เพื่อที่จะสมมุติว่าเรามาเรามากับเพื่อนเรานะครับ เราก็จะได้ เปิดเอาไว้นั่งคุยกันได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ คิดว่าเป็นบานประตูเปิด ก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะ ก็คือ ไอ้ม่านตัวเนี้ย พอมันปิดแล้วเนี่ยแอร์มันไม่เข้านะครับ มันก็จะร้อน เขาเลยเจาะรูข้างล่างมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เปิดช่องข้างล่างให้ลมมันพอเข้าได้นะครับ แต่ร้อนนะครับ ต้องเปิดเอาไว้นะครับ แต่พอเปิดไว้มันก็ไม่ส่วนตัวเนาะ เวลานอนก็คงต้องปิดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงาน แล้วจะมาให้ดูว่าตอนเช้าเนี่ยเขามีอาหารเช้าอะไรให้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนเช้าจะมีอาหารเช้า อะไร น่าจะเป็นแบบอเมริกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ส่วนราคาณวันนี้นะ ก็ถ้าดูใน Agoda Agoda นะ ถ้าจองมาก่อนน่าจะสองร้อยกว่าบาท สองร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิด walk in เนี่ย สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งผมว่า ก็สนุกดีนะ ก็สนุกดี โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ แค่นี้ก่อนนอนแล้ว
สำหรับ hostel แบบนี้ก็เป็นมิติใหม่ของผมนะสำหรับการที่ได้เข้ามา พักหนึ่งคืนนะครับ นอกจากจะมีที่นอนที่เป็นแบบกล่องให้เรานอนแล้วยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ให้เราใช้ แถมยังเรามีโอกาสได้รู้จักเพื่อนต่างชาติหรือเพื่อน คนไทยด้วยกันใหม่ๆนะครับ ถ้าเกิดเราพยายามที่จะทำความรู้จักนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับผมแล้วก็น่าสนุกนะครับ
อาหารเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีขนมปังโอวัลตินกาแฟนะครับ
จริงๆแล้วคนเราก็แค่นี้นะครับ ก็มีที่ให้เอาตัวเข้าไปนอน มีที่อาบน้ำ ตื่นขึ้นมามีของให้กินบ้าง แล้วก็อาจจะได้มิตรภาพใหม่ๆกลับไป และแล้วการพักที่พักแบบกล่องของผมก็จบไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ Sleep Box ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ